โลสวัสดีทุกคนปีโป้เองนะจ๊ะได้ channel Pipo DIY มากับแดเนียลอีกแล้วจ้ะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ของเล่นของแดเนียลอีกนะ ก็คือคราวที่แล้วปีโป้ทำคลิปแชร์ของเล่นของแดเนียลที่ปีโป้สั่งจากในเอ่อ Shopee มาใช่ไหมรอบนี้ฉันก็สั่งมาอีกจ้ะฉันก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้นะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างเนาะรอบนี้ก็คือแบบกรุบๆนะจ๊ะแต่ของเนี่ยบอกเลยว่าไฮไลท์มากจ้ะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าทาดากีตาร์อันนี้เลยจ้าร้านเดิมใน Shopee เดี๋ยวปีโป้จะขึ้นลิงก์ร้านไว้ให้ใน description box นะ เพื่อนๆก็สามารถไปกดช้อปปิ้งตามกันได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าอันนี้คือ the best แดเนียลคือแบบ happy กับกีตาร์อันนี้มากจ้ะ เดี๋ยวจะให้แดเนียลโชว์ให้ดู เย้ เย้ Yes, I to the night, to the night. Woo. แดเนียลโชว์ไม่ได้เลยอ่ะ นี่ ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มเปิดปิดนะ อันนี้คือปิด แล้วก็เพิ่มเสียง อันนี้เสียงเบา แล้วก็อันนี้เสียง เสียง เสียงดัง เออ เออ เนี่ยไงแม่เปิดเสียงดังให้แล้วนี่ไง อ้าว เริ่ม แดเนียลไม่ได้เลย แดเนียลไม่ได้เลย เออไม่ได้เลย มีเด็กเริ่มเห็นกล้องไม่ได้ จะจับกล้องไม่ได้
Thanks value.
ก็แก้วน้ำของแดเนียลอันนี้คือแนะนำมากทุกคน อันนี้ก็สั่งจากใน Shopee ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือมันดีมาก คือเวลาแดเนียลดูดอะน้ำอะมันจะไม่สำลัก เพราะว่าเขาจะใช้การกัดแล้วมันก็จะดูดน้ำขึ้นมาได้ แล้วก็หลอดอะไม่ลอยจ้า บางอันอะก็คือถ้าเกิดแบบว่าหมุนพลิกไปพลิกมาใช่ไหมหลอดมันก็จะลอยเว้ย แต่อันเนี้ยมันมีทุ่นทำให้ ทำให้หลอดอะทำให้หลอดอะมันจมอยู่แล้วก็แก้วอันเนี้ยทนทานมากแดเนียลปาเป็นสิบรอบก็ไม่แตกจ้ะ แล้วก็มันเป็นแก้วที่แบบว่าเปิดปิดแบบเนี้ย คือมันดีเด็กมันเปิดปิดได้เองอะไรเงี้ย ดูดเองได้ ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ ดูดน้ำก่อน เอาดูดน้ำเร็ว อ่ะ เรามาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ารอบนี้ก็คือสั่งมาน้อย นี่จ้ะ นี่คือแพมเพิร์สเอาไว้เล่นน้ำโดยเฉพาะเลยนะ ก็คือมันเป็นแพมเพิร์สที่แบบว่ากักตุนสิ่งสกปรกของลูกเราไว้ไม่ให้มันเล็ดลอดออกมาในสระว่ายน้ำนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ปีโป้สั่งจากในแอป Shopee นะร้านนี้คือส่งไวมาก แล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้ว เท่าที่เช็คมานะทุกคน ใครเจอร้านที่ถูกกว่านี้ก็มาบอกด้วยแล้วกันเนาะ นี่มันเป็นแบบนี้ และคือใคร daddy daddy ยืนมองอะไรอยู่
เออ
That sounds cool.
ใช่เนี่ยบอกว่า
Uh, so
ถ้า ถ้าเลือกใช้แพมเพิร์ส
uh, this song became Watermelon
ธรรมดา
เออ
Sugar. It's, it's probably the longest
น้ำจะน้ำจะเข้าแล้วก็ หนักมาก
it's ever
อ๋อ
taken me to
แล้วก็
finish a song.
ลูกจะ
จะจม
อืม
อ๋อ
Kind of like
ถ้าเกิดเจมบอกว่าถ้าเกิดใส่แพมเพิร์สแบบธรรมดาที่ไม่ใช่แพมเพิร์สแบบเอาไว้ว่ายน้ำนะแพมเพิร์สมันจะหนักมากหนักตูดเพราะว่าน้ำอ่ะมันจะเข้าไปในแพมเพิร์สแล้วก็ทำให้ลูกเรานั้นจมน้ำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครที่แบบอยากจะพาลูกไปว่ายน้ำสระว่ายน้ำนะจ๊ะก็คือจะต้องมีแพมเพิร์สว่ายน้ำอันนี้นะจ๊ะจำเป็นมากๆทุกคนนอกจากที่มันจะแบบว่านอกจากที่มันจะ ไม่เอาสิ่งสกปรกอะลงไปในสระน้ำแล้วอะมันก็ยังแบบปลอดภัยต่อลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยทุกคนลายคือมันน่ารักมากคือปีโป้กับเจมอะเคยไปซื้อที่เซ็นทรัลมั้งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแพงอะแต่อันเนี้ยสั่งใน Shopee ก็คือคุ้มจ้ะถูกจ้ะแดเนียลอะใส่ไซส์ M นะทุกคนแต่ต่อไปเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไซส์ละน่าคิดว่าน่าจะต้องเป็นไซส์ L ละเนาะเนี่ยอะก็หมดแล้วนะจ๊ะกับของที่ทางเราช็อปมาในรอบนี้นะก็ถ้าเกิดพ่อแม่คนไหนอยากไปตามก็ไปกดลิงก์ตามได้เลยนะทุกคนช็อปง่ายมากนะจ๊ะเพียงแค่กดลิงก์ลิงก์มันก็พุ่งตรงไปที่แอปเลยสามารถช้อปปิ้งกันได้นะจ๊ะโอเควันนี้ปีโป้กับแดเนียลต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเย้ บ๊ายบาย